วันนี้นะครับผมนี่เลยเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ มีลูกค้าถามมาอยากได้เครื่องเลื่อย ห้าพันสองร้อย ห้าพันแปดร้อย ตอนนี้เราเอามาแล้วครับผมตรงนี้เลยครับนี่ สีแดงนะผมทั้งคู่เลยแบบนี้เลยนะครับนี่สวยงามมาก ซึ่งจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมสเปคคร่าวๆกันเลยครับ เริ่มจากบาร์ครับผมบาร์ตัวนี้นะครับผมเป็น สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วครับผมจากทาง Dragonfly นี่เลยครับสวยๆเลยครับนะทั้งคู่แบบนี้เลย และทั้งสองตัวนี้นะครับแถมโซ่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ฟันไปอีกด้วยนะครับผมต้องบอกครับผมว่าตัว ห้าพันสองร้อย และ ห้าพันแปดร้อย เนี่ยตัว ห้าพันสองร้อย ครับจะห้าแรงนั่นเองครับและตัว ห้าพันแปดร้อย จะหกแรงครับผมตรงนี้ครับผมจะเป็นเบรกฉุกเฉินนะครับผมทั้งคู่ให้เราดึงออกนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะผมต้องบอกว่าเสื้อสูบนะผมเป็นแบบสอง pot นั่นเองครับและทั้งสองตัวนี้ผมลูกสูบนะครับเคลือบสารเซรามิกไปให้ด้วยครับผมและสารกันความร้อนครับอย่างดีเลยนี่ไม่ว่าจะเจออากาศที่ชื้นหรือร้อนจัดๆนะผมเครื่องไม่ดับแน่นอนครับบอกเลยเยี่ยมจริงครับตรงนี้ข้างหน้านะผมนี่ เราจะต้องเติมน้ำมันเครื่องนะผมเพื่อให้หล่อเลี้ยงครับผมกับโซ่นะครับจะได้ใช้งานกันลื่นๆปื๊ดๆเลยครับนี่และตรงนี้ผมจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเติมได้ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะผมตรงนี้เลยนี่ครับและข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งเลยนะผมนะก็คือตัวนี้ผมนี่ ตัวนี้โช้คครับผมจะเป็นแบบออโต้ครับเราดึงโช้คไม่ต้องดันปิดเลยครับผมเราแค่เพิ่มคันเร่งครับตรงนี้นี่ แค่นี้ก็จะดันเข้าไปเลยครับนี่อัตโนมัติแต่ว่าตัว ห้าพันแปดร้อย จะไม่มีนะครับ นี่แบบนี้ นี่ไม่มีนะครับนี่คือข้อดีของตัว ห้าพันสองร้อย นะครับนี่ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นแบบลานหนึ่งเบา easy start ด้วยทั้งคู่เลยนะผมสตาร์ทง่ายครับนี่ไม่เปลืองแรงเราแน่นอนนะครับใครที่ถามหาอยู่นะผมทั้งสองตัวนี้นะเรานำเข้ามาจำหน่ายแล้วผมช่วงนี้ผมเป็นช่วงฤดูตัดต้นไม้ผมตอนนี้จัดโปรอยู่ครับจัดกันได้เลย ห้าพันสองร้อย และ ห้าพันแปดร้อยครับ
รักที่อยู่ในมือไม่ใช่ฟิกก็ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็นสตาร์กูเอาแค่กัญชากูไม่ได้
พี่พี่จบแล้วพี่ ถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้ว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 
Dragonfly อุปกรณ์การเกษตรต้อง Dragonfly